เดี๋ยวเราไปที่จุดรับของก่อนนะ
พูดดังๆ
นี่รับของนะคะ แล้วก็จะยื่นบัตรประชาชนให้
เป็นไงครับรู้สึกหาไม่เจอ
หาไม่เจอเดี๋ยวเขาเข้าไปดูข้างในให้นะ ได้แล้วได้แล้ว
Okay. Yeah.
สวัสดีค่ะ FC BallThai กินเที่ยวดูบอลวันนี้นะคะ เราจะพาไปรับของที่นครชัยแอร์จ้า รับอะไรเอ๊ะ พอดีว่าเมื่อคืนนะคะ คุยกับแม่นะคะ แม่ส่งของมาเซอร์ไพรส์นะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะเซอร์ไพรส์อะไรนี่สิ ก่อนที่จะไปติดตามกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะคะ FC BallThai กินเที่ยวดูบอลค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็ กำลังจะถึง ระยองแล้วนะคะ ก็อีกนิดนึงอีกสักประมาณสัก15 นาทีนะคะ ก็จะถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราคอยลุ้นกันนะว่าแม่จะส่งอะไรมาให้ ไปกันค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็มาถึง นครชัยแอร์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเอา ของนะคะที่แม่ฝากมาให้นะคะ กับรถทัวร์เมื่อคืนนี้นะคะ ถึงแล้ว นี่นะคะ
สเปรย์
ฮะอ๋อสเปรย์เตรียมไปแล้ว นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปหาที่จอดรถกันก่อน นี่จอดด้านนี้ได้ ข้างๆ ถึงแล้วจ้า ค่ะตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะก็เดี๋ยวแป๊บนึง เตรียม บัตรประชาชนก่อน นี่นะคะบัตรประชาชน ยังไม่ลงไปด้วยเหรอ
ไปเลยไป
บัตรประชาชนแล้วก็
เมตร
นี่ค่ะสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะไว้ฉีดฆ่าเชื้อ แล้วก็ ที่สำคัญก็คือ นี่ค่ะใส่แมสให้เรียบร้อยนะคะเพราะว่าช่วงนี้ช่วงโควิดนะคะ เราจะต้องรัดกุมนิดนึง โอเคค่ะเดี๋ยวตามไปเอาของกันเลยค่ะเดี๋ยวเราไปเอาของกันก่อนนะคะตามมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปที่จุดรับของก่อนนะ
พูดดังๆ
นี่รับของนะคะเราก็จะยื่นบัตรประชาชนให้
เป็นไงครับรู้สึกหาไม่เจอ
หาไม่เจอเดี๋ยวเขาเข้าไปดูข้างในให้นะ ได้แล้วได้แล้ว
พูดดังๆมัน ได้ยิน
Okay. Yeah.
ได้แล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยแล้ว ลืมค่ะ ถ่ายอยู่เหรอ ลืมค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยนะคะฆ่าเชื้อเสร็จแล้วกลับบ้านได้ <laughs> เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะคะว่าในกล่องเนี้ยมันคืออะไร เดี๋ยวตามไปลุ้นกันที่บ้านเลยค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็กำลังเดินทางกลับ แกลงนะคะ กลับบ้านเรานะคะ จะบอกว่ากล่องที่ได้มาเนี่ย เพื่อนๆ หูย หนักมากๆ มาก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  <laughs> แต่ยังไม่รู้นะคะ รอลุ้นกันที่บ้านละกัน ว่าข้างในเนี่ยมันจะเป็นอะไร แม่จะส่งอะไรมาให้นะคะ เดี๋ยวรอลุ้นกัน รอลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ แล้วเจอกันที่บ้านนะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ นี่ค่ะ คือของที่แม่ส่งมาให้นะคะ จากไหนรู้ไหม จากสุรินทร์ <laughs> เดี๋ยวเรามาลุ้นดูนะคะว่า แม่ ส่งอะไรมาเซอร์ไพรส์มาให้เรานะคะ ไม่ใช่เสียงตดนะ <laughs> เสียงเบาะโอเค เสียงเก้าอี้นะคะ มาเรามาแกะกันเลยดีกว่า มาลุ้นกันนะคะว่าในนี้มันจะมีอะไร กรีดตั้งนานโอ้ย <laughs> มันแกะได้เนี่ย เห็นไหม เนี่ย ก็กรีดอยู่ได้เนาะ คนเรา เนี่ย เพื่ออะไร เอ้ย ไงล่ะ มาลุ้นกันค่ะ มาลุ้นกันค่ะว่าอะไร เฮ้ย ฟิง ฟิง เย้ นี่ไง มะม่ว มันคือมะม่วง นี่ อันนี้เรียกว่ามะม่วงแรด <laughs> มะม่วงแรดนะคะเพื่อนๆนี่มะม่วงแรด มีกี่ลูกวะเนี่ย มะม่วงแรดนะคะ มี1 2 3 4 5นี่มี5ลูกมะม่วงแรดมี5ลูก กำลังแบบว่าแก่ๆเลย เดี๋ยวดูอันต่อไป นี่เป็นถุงตะข่ายอึ๊บ โอ้โห มันเยอะมาก เดี๋ยวดูก่อนมะม่วงอะไร นี่นะคะ มันคือเขียวเสวยนั่นเอ
Okay.
ง เย้ แพ็คมาให้อย่างดีเลย นี่ ค่ะต้องขอบคุณคุณแม่นะคะ ขอบพระคุณคุณแม่นะคะ คุณแม่ที่น่ารักของลูกนะคะ ส่งมะม่วงมาให้กิน เย้ ไม่อด <laughs> อันนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์จากสวนเลยนะคะ ที่สวนเนี่ยนะคะ ก็จะมีมะม่วงอุ้ยเยอะแยะเลย มะม่วงแรดมะม่วงมันมะม่วงเขียวเสวยมะม่วงแอปเปิ้ลนะคะ เยอะค่ะ ลูกหม่อนก็มีนะคะ ที่สวนแล้วก็ มีอะไรนะ มีทั้งพืชผักสวนครัวนะคะ กล้วยเพียบนะคะ อันนี้แค่ sample เป็นตัวอย่างนะคะของสวนเรานะคะว่าเนี่ย ได้จากสวนเรานั่นเองนะคะ โอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ รักกดแชร์ กดติดตามกด Subscribe FC BallThai กินเที่ยวดูบอลด้วยนะคะ ฝากช่องด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย